สวัสดีครับแฟนบอลที่รัก ทัพนักวอลเลย์บอลสาวไทย สามารถเก็บชัยชนะ สอง นัดติด คะแนนพุ่งขึ้นไปอันดับ สิบสาม ของโลก ไปดูโปรแกรมการแข่งขันเมื่อคืนที่ผ่านมา อัปเดตตารางคะแนนล่าสุด และโปรแกรมการแข่งขันนัดรองสุดท้าย ในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันเลยครับผม อย่าลืมนะครับ หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจที่ดีที่สุด ไปรับชมกันเลยครับผม ทีมชาติไทยสามารถเอาชนะสโลวาเนียไปได้ สามต่อศูนย์ เซต สกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม และ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด ในนัดนี้วิภาวีสีทอง และอัจฉรพรคงยศ ทำไปคนละ สิบสี่ แต้ม โดยคนที่ทำคะแนนสูงสุดได้แก่ยาชิปตาจากสโลวีเนียทำไป สิบเก้า คะแนนครับผม โคลอมเบียชนะเกาหลีใต้ สามต่อสอง เซต สกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบสอง สิบสี่ต่อยี่สิบห้า ยี่สิบต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ และโคลอมเบียชนะไป สิบห้าต่อเก้า โปแลนด์ชนะเยอรมัน สามต่อสอง เซต สกอร์ ยี่สิบต่อยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า และโปแลนด์ชนะไป สิบห้าต่อสิบสอง คะแนน สหรัฐอเมริกาชนะอิตาลี สามต่อหนึ่ง เซต สกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบห้าต่อสิบหก ไปดูตารางคะแนนล่าสุดกันเลยครับผม อันดับหนึ่งอิตาลี อันดับสองสหรัฐอเมริกา อันดับสามโปแลนด์ มีทีมละ สิบสอง คะแนน อันดับสี่เยอรมัน มี สิบเอ็ด คะแนน อันดับห้าทีมชาติไทยมี ห้า คะแนน อันดับหกโคลัมเบีย อันดับเจ็ดเกาหลีใต้ มีทีมละ สอง คะแนน ส่วนอันดับสุดท้ายคือสโลวีเนีย มี หนึ่ง คะแนนครับผม โปรแกรมการแข่งขันในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที โคลัมเบียพบกับสโลวีเนีย เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ทีมชาติไทยพบกับเกาหลีใต้ ถ่ายทอดสดทางช่อง Workpoint ที วี ช่อง ยี่สิบสาม ครับผม เวลา สี่ทุ่มครึ่ง โปแลนด์พบสหรัฐอเมริกา แล้วคู่ดึกเวลาตีหนึ่งครึ่ง อิตาลีจะพบกับเยอรมัน ตามลุ้นตามเชียร์สาวไทยกันต่อไปครับผม ขอขอบคุณที่เป็นกำลังใจด้วยดีตลอดมา สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ